เสียงฝีเท้าในห้องปิดตายปริศนาที่รอการไข เรื่องราวของเสียงฝีเท้าในห้องปิดตายที่ไม่มีใครอยู่ เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าลี้ลับที่เล่าขานกันมานานในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าแก่โรงแรมร้าง หรือแม้แต่สถานที่ทำงานที่เงียบสงัดในหลายกรณี ผู้ที่ได้ยินเสียงมักรายงานว่าเสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนมีคนเดินอยู่ภายในห้อง ทั้งๆที่ประตูหน้าต่างถูกปิดสนิท และไม่มีใครสามารถเข้าไปข้างในได้ บางครั้งเสียงก็ดังเป็นจังหวะปกติเหมือนคนเดิน บางครั้งก็ดังลากยาวเหมือนคนกำลังลากขา หรือบางครั้งก็ดังเหมือนคนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ปรากฏการณ์นี้สร้างความสงสัยและความหวาดกลัวให้กับผู้คนมากมาย บ้างก็เชื่อว่าเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังควรเวียนอยู่ในสถานที่นั้น บ้างก็เชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นเพียงจินตนาการที่เกิดจากความกลัวของตนเอง ผู้ที่เคยสัมผัสประสบการณ์ดังกล่าวเล่าว่า พวกเขารู้สึกขนลุกเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า และรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่จากในห้อง บางคนถึงกับเห็นเงาตะคุ่มคุมผ่านช่องประตู หรือได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เมื่อพยายามเปิดประตูเข้าไปดูก็ไม่พบอะไรเลย เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานกันปากต่อปาก ทำให้เรื่องลี้ลับของเสียงฝีเท้าในห้องปิดตายกลายเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และเป็นเรื่องราวที่ยังคงท้าทายความเชื่อและความเข้าใจของเราจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าเรื่องราวของเสียงฝีเท้าในห้องปิดตายจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่ก็มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ในเชิงวิทยาศาสตร์ ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าเสียงอาจเกิดจากการเคลื่อนตัวของโครงสร้างอาคาร เช่นการขยายตัวหรือหดตัวของไม้เนื่องจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง หรือการทรุดตัวของพื้นดินที่ทำให้เกิดแรงกดดันต่อผนังห้องนอกจากนี้ เสียงยังอาจเกิดจากลมที่พัดผ่านช่องว่างเล็กๆในผนังหรือใต้ประตู ทำให้เกิดเสียงหวีดหวิวที่คล้ายกับเสียงฝีเท้าอีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า เสียงอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาเช่น pareidolia ซึ่งเป็นความสามารถของสมองในการมองเห็นรูปแบบหรือเสียงที่คุ้นเคยในสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบ หรืออาจเกิดจาก suggestion ซึ่งเป็นภาวะที่จิตใจโน้มน้าวให้เราได้ยินหรือเห็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้ยินหรือเห็น อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์เสียงฝีเท้าในห้องปิดตายได้ทั้งหมด เนื่องจากในหลายกรณี เสียงที่ได้ยินนั้นดังชัดเจนและต่อเนื่องเกินกว่าที่จะเกิดจากปัจจัยทางกายภาพ หรือทางจิตวิทยาเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ ผู้ที่ได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคนยังยืนยันว่าพวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติ หรือความเย็นเยือกในอากาศขณะที่ได้ยินเสียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ ไม่ว่าเสียงฝีเท้าในห้องปิดตายจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเรื่องราวเหล่านี้ยังคงสร้างความสนใจและความสงสัยให้กับผู้คนมากมาย หลายคนยังคงพยายามไขปริศนาของเสียงฝีเท้าโดยการสืบค้นข้อมูล ศึกษาทฤษฎีต่างๆ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ที่เคยสัมผัสปรากฏการณ์นี้ บางคนถึงกับเดินทางไปยังสถานที่ที่เกิดเหตุเพื่อพิสูจน์ด้วยตนเอง เรื่องราวของเสียงฝีเท้าในห้องปิดตายเป็นเครื่องเตือนใจว่า โลกของเรายังคงเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่เข้าใจ และบางครั้งสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลและวิทยาศาสตร์ก็อาจมีอยู่จริง การเปิดใจรับฟังเรื่องราวเหล่านี้ และการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อ อาจนำไปสู่การค้นพบความรู้ใหม่ๆ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับโลกและตัวเราเอง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบ และอย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้โดยง่าย เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องลี้ลับก็อาจมีคำอธิบายที่เรียบง่ายกว่าที่เราคิด